Waking up in your house on a San Francisco street. We tune out all the nasty weather.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเราอีกแล้ว วันนี้เราจะมาบอกต่อของดีๆ ให้ทุกคน ชาวเด็กหอชาวที่อยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือมันเหมาะมาก คือมันดีต่อชีวิตทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแล้วอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคืออะไร ไปดูกันเลย เครื่องนี้ก็คือ Ozone Purifier นี่ก็คือหน้าตาของน้องนะคะทุกคน ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องล้างผักผลไม้ ล้างเนื้อสัตว์ภายใน ห้า นาทีหรือ สิบ นาที แล้วแต่ความต้องการของเราเลยค่ะ ตัวนี้เขาสามารถตั้งเวลาการใช้งานได้ หน้าจอ แอล อี ดี แบบสัมผัส คือแบบทุกคนเราแบบชอบมากๆ ตัวเครื่องก็แบบดูทันสมัยเหมาะกับเรามากๆ แบบดูมินิมอลมินิใจมากๆเลยค่ะ และวิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูวิธีใช้งานกันค่ะ Homemi Ozone Vegetable Washer และนี่คือหน้าตารูปร่างของน้องนะคะ ทุกคนคือหน้าตาดูดีมาก จะให้สายที่เอาไว้ล้างผักล้างเนื้อมาสองแบบนะคะ ก็คือเป็นตัววงกลมและไอ้ตัวทรงกระบอก และตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่เอาไว้ช่วยลดกลิ่นและฟอกอากาศค่ะ และตรงนี้ก็เอาไว้เสียบใช้กับไอ้ตัวสายยางเมื่อกี้เลยอ่ะเราจะมาเริ่มล้างผักล้างหญ้ากันให้ดูเลยนะคะ ว่าน้องอ่ะช่วยให้ชีวิตของเราสะดวกสบายขึ้นปลอดภัยขึ้นแบบไหนบ้าง นี่เราก็จะเสียบปลั๊กแบบนี้เลยค่ะทุกคนก็คือเครื่องมันก็จะเปิดกระพริบกระพริบอย่างนี้ไว้ และจากนั้นเราก็จะเตรียมตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนเข้ามาเสียบตรงข้างๆรูของตัวเครื่องนะคะ ก็จะเสียบเข้าไปเลยแบบนี้นะคะ ก็คือใช้งานง่ายมากทำแค่นิดเดียวเองค่ะทุกคนไม่มีอะไรยาก วันนี้เราก็จะมาล้างน้องผักนะคะ ทุกคนขออนุญาตเตรียมผักเอาผักลงมาไว้กระมังแป๊บหนึ่งนะคะ เตรียมผักอะไรเสร็จสรรพแล้วก็มาทำการล้างผักของเราได้เลย เราจะใช้ล้างผักผลไม้ภายใน ห้า นาทีนะคะ นอกจากนี้ยังล้างเนื้อสัตว์อุปกรณ์สำหรับเด็กๆให้สะอาดและมีความปลอดภัยได้ด้วย นี่แล้วก็เอาสายยางลงมาไว้ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้นะคะ สามารถผลิตโอโซนกำจัดกลิ่นได้ดี ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอับในห้องกลิ่นคาวปลากำจัดสารพิษในน้ำประปากำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ด้วยค่ะ และยังไม่พอนะคะ น้องเขายังช่วยกำจัดเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียในอากาศ และยังมีระบบปล่อยประจุไอออนที่ช่วยในการกำจัดเชื้อโรค ลดปริมาณฝุ่นขนาดเล็กควบคู่ไปอีกด้วย นี่เราก็ล้างน้องผักเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนคือผักแบบว่าสะอาดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำล้างผักนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้คือน้ำล้างผักค่ะทุกคน พวกฝุ่นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยคือออกมาเลย เจ้าตัวเครื่องนี้นี่มันดีจริงๆเลยค่ะทุกคน สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบยึดติดกับผนังหรือติดตั้งบนพื้นที่เรียบก็ได้ค่ะ และไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะใช้งานยากคือน้องแบบมีคู่มือมาให้สามารถอ่านในคู่มือและทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ และทางแบรนด์เขายังรับประกันสินค้าศูนย์ไทยหนึ่งปีเลย ถ้าหากมีปัญหาสามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน และยังมีบริการหลังขายที่ดี มีอะไหล่เปลี่ยนตลอดอายุการใช้งาน สามารถออกใบกำกับภาษีได้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใครที่กำลังมองหานะคะ เครื่องดีๆอะไรแบบนี้อยู่ ทุกคนสามารถเข้าไปซื้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ให้ตรงนี้นะคะ และตอนนี้ราคาน้องลดอยู่นะคะทุกคน จากราคาเต็ม สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลดเหลือแค่ หนึ่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สามารถเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะทุกคน ดีต่อชีวิตทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นมากๆเลยค่ะ
และทางแบรนด์ Homemi เขาไม่ได้มีสินค้าแค่นี้นะคะ
เขายังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแปรงทำความสะอาดไฟฟ้า เครื่องถูพื้นไร้สาย เครื่องฟอกโอโซนฆ่าเชื้อ คือแบบมีแต่สินค้าคุณภาพทั้งนั้นเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย